สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องออโต้ล้อแม็กครับผมวันนี้เราก็จะพามาชมล้อยางนะครับผมเป็นยางขอบ15นะครับผมเป็นยางขอบ15เบอร์195 55 15นะครับผมปี2021นะครับผม นะครับ สำหรับยางชุดนี้นะครับผมก็เป็นยาง summax นะครับผมเบอร์195 55 15นะครับผมปี2021นะครับผมก็มีมอกรับรองมาตรฐานนะครับผมสำหรับยางตัวนี้เราจะเป็นยางลายซิ่งนะครับผมยางลายซิ่งนะครับผมวัยรุ่นก็น่าจะชอบครับผมเป็นยางลายซิ่งนะครับผมเหมาะสำหรับใส่กับแม็กแต่งแม็กซิ่งทั่วไปนะครับผม ครับนะครับแก้มยางก็จะประมาณนี้นะครับผมแก้มยางเดี๋ยวรอ นี่นะครับผม นี่ครับแก้มยางก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ สวยอยู่นะครับผมแก้มสวยยางก็ลายสวยนะครับผม ครับสำหรับ ยางชุดนี้นะครับผม ทางร้านของเราก็ขายอยู่ที่ครับผมชุดละ 5,000 บาทผมชุดละ 5,000 บาทพร้อมใส่ถ่วงนะครับผมพร้อมใส่ถ่วงสำหรับท่านใดที่สนใจก็ โทรมาสอบถามได้ครับผมที่เบอร์โทร 0857743191 นะครับหรือว่าจะเป็นไลน์ก็ 0857743191 เหมือนกันนะครับผมก็เป็น เบอร์เดียวกันกับเบอร์โทรนะครับผมไลน์กับเบอร์โทรอันเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างอีกทีนะครับผม สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาใส่ที่ร้านก็ได้นะครับผมในราคา 5,000 บาทผมในราคาชุดละ 5,000 บาทพร้อมใส่ถ่วงฟรีนะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่ อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีติด กับถนนเส้น 304 นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจยางลายซิ่งกับราคาที่ไม่แรงนะครับผม 5,000 บาทพร้อมใส่ถ่วงเลยนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาอุดหนุน แม็กยางนะครับผมทางร้านของกับทางร้านของเรานะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผม และก็ขอขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับผม แล้วถ้ามี แม็กยางใหม่ๆเข้ามาเราก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ